กราบสวัสดีคุณลูกค้าแฟนเพจ Facebook กระเป๋าหนังแท้ by น้องนุกทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องนุกก็จะมาอัปเดตกระเป๋าหนังจระเข้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นกระเป๋ารุ่น สาม พับยักษ์หูหิ้ว แล้วก็มีสายสะพายด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะขอรีวิวให้ชมทีละสีทีละใบเลยนะคะ ให้ขนาดและราคาโปรโมชั่นพี่ๆด้วยนะคะ ตัวนี้มีไซส์ขนาดอยู่ที่ แปด นิ้วสูง สี่จุดห้า นิ้วนะคะ ราคาโปรโมชั่นจัดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีและมีของแถมให้อีกหนึ่งชิ้นไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสั่งซื้อนะคะ วันนี้น้องนุกก็มีสี ให้ชมแล้วก็ให้พี่ๆได้เลือกซื้อหลายสีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันที่สีแรกนะคะ นั่นก็คือสีดำนะคะ เรียบหรูดูดีใช้งานง่ายแล้วก็เข้าได้กับทุกชุด ตัวนี้นะคะ ผลิตจากหนังจระเข้ส่วนบริเวณเรียบขาหรือน่องอวบนะคะ พี่ๆขาใช้จระเข้ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ เต็มใบนะคะ ราคาก็ดีมากๆเลยสำหรับช่วงนี้นะคะ พี่ๆท่านใดอยากจะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ผู้รับประทับใจแน่นอนนะคะ รุ่นนี้นอกจากจะจุนะคะ พี่ๆขาในเรื่องของ การใส่เงินหรือธนบัตรได้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถจุโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ แล้วก็สมุดบุ๊กแบงค์หรือสมุดบัญชีธนาคารใส่ได้สบายเลยนะคะ รุ่นนี้นะอ่ะน้องนุกให้ราคาโปรพิเศษแค่เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ น้องนุกมีสีดำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีสีเทาพร้อมส่งสวยๆเลิศๆแบบนี้เลย เดี๋ยวออปชั่นด้านในน้องจะเปิดให้ชมที่ใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ สีเทามีพร้อมส่งนะคะพี่ๆขา แต่ละสีบอกเลยว่าจำนวนน้อยมากๆนะคะ สีฟ้าพาสเทลมาใหม่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ ก็ทัก inbox มาหาน้องนุกได้เลยนะคะ จะเป็นช่องทางที่สะดวกและก็ได้สินค้าอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ใกล้จะถึงตรุษจีนแล้วนะคะ พี่ๆก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ สีแดงนะคะ สวยสดแล้วก็น่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ สวยทุกสีดูดีทุกใบนะคะ อันนี้อัปเดตสีที่มีพร้อมส่งให้เพราะว่ารุ่นนี้น้องนุกก็อัปเดตในไลฟ์สดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็เลยมาทำเป็นคลิปสั้นๆให้พี่ๆได้ชม สีกันอีกรอบหนึ่งใน วิดีโอคลิปนี้นะคะ เพื่อความ ละเอียดนะคะ อีกรอบหนึ่งเพราะว่าบางทีน้องนุกนะคะ ถ่ายทอดในไลฟ์สดสีอาจจะเพี้ยน นะคะ ในนี้สีก็จะชัดนะคะ แจ่มกว่าในไลฟ์สดนะคะ เหมือนพี่ๆได้มาเลือกเองที่ร้านเลย อันนี้สีเหลืองนะคะ เป็นเหลืองพาสเทลมาใหม่นะคะพี่ๆอดใจไม่ไหวขอเปิดด้านในให้ชมหน่อยละกัน นะคะ สวยมากแจ่มมากจริงๆนะคะ ถ้าใครชอบความแจ่ม นะคะ สดใส นะคะ สีนี้สวยมากๆจริงๆ ราคาก็โดนใจ แน่นอนนะคะพี่ๆ นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ สีม่วง ปังปังปัวปัวค่ะ ม่วงเข้ม นะคะ ม่วงเข้มปัวปัวปังปังเจ้าค่ะ นี่เลยค่ะ นะคะ ช่องอเนกประสงค์มีช่องเสียบบัตรให้ด้วยนะคะ สามารถใส่บัตรได้ถึงสี่ช่องเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะสีสุดท้ายเลย นั่นก็คือสีน้ำตาลแทนนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะพี่ๆนะคะ ย้ำขนาดอีกรอบนึงนะคะ อยู่ที่ แปด นิ้วสูง สี่จุดห้า นิ้วนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท นี่เป็นราคาโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดนะคะ นอกจากจะมีหูหิ้วให้แล้ว น้องยังมีสายสะพายยาวให้อีกนะคะ สายสามารถปรับระดับได้นะคะ คุณลูกค้าเป็นสายสะพายหนังวัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องอเนกประสงค์นะคะ ช่องซิปแบบนี้ให้นะคะ พี่ๆขาสนใจสั่งซื้อแคปภาพทักแชทนะคะ ทักไม่เป็นแจ้งได้เลยนะคะ ว่าพี่ๆสนใจกระเป๋า หนังจระเข้สามพับยักษ์นะคะ ระบุสีได้เลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ไว้ใน inbox ได้เลยเดี๋ยว น้องนุ๊กแล้วก็แอดมินจะกลับเข้าไป confirm ให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ